สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้เราอยู่ในเกม The Battle Cat วันนี้ผมจะมาโชว์เทพนะคุณผู้ชม ว่าผมมันไม่ใช่ไอ้ loser ในชีวิตจริงนะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวหลายหลายคนคงถามว่าไอ้ loser ในชีวิตจริงคือใครคือคนที่แบบเป็นคนเกี่ยวกับพวกหลบซ่อนอะไรแบบมันแบบไม่อยากทำอะไรบนโลกใบนี้แล้วแบบว่าให้คนอื่นจัดการแต่เดียว ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะคุณผู้ชม เราจะมาเริ่มเล่นในด่านนี้กัน ด่าว่าไอ้พี่ด่านนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันจะพิสูจน์เราได้ไงมาดูกันคุณผู้ชม ดูกันเลยคุณผู้ชมดู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ว่าหลายคนถามว่าพี่ทำไมคือ The Battle Cat พี่ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ เราปรับตรงนี้คุณผู้ชม โอเคเราก็สามารถเลือกได้หลายมุมมอง ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม นะคุณผู้ชม แมวเราไปละ แมวเราบู๊หนักแล้วตอนนี้ แมวเราบู๊คุณผู้ชม แมวนักจิ้ม จิ้มทุกอย่างบนโลกใบนี้ ต้นไม้จิ้มจนปาก เดี๋ยวนะจิ้มต้นไม้ จิ้มยังไงล่ะต้นไม้ นี่ไง ไอ้นี่ยังไม่ใช่ท้าทายนะคุณผู้ชมไอ้นี่เขายังไม่เรียกท้าทาย เดี๋ยวมันจะบอกเรียกไอ้ไหนเรียกก็ท้าทายนะคุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่ใช่เช่นเคยนะ ดูคนไอ้นี่เขาไม่เรียกว่าท้าทาย เขายังเรียกว่าอ่อนดอยอยู่ อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์รบกวนนิดหน่อยนะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะ ก็ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่ คุณผู้ชมลุ้นแล้วอะไร คุณผู้ชมบอกอะไรล่ะพี่ อย่าเลเซอร์ ใครไม่ทันก็แพ้ไป เลเซอร์ไม่ทันก็แพ้ไป แต่มันก็ยังไม่ใช่บททดสอบที่แท้จริง บทที่ถอด <laughs> ไม่ยังพูดผิดแล้วบททดสอบที่แท้จริงก็คือ นั่น เจ้านั่น นะคุณผู้ชม นี่ไงบททดสอบที่แท้จริงมาแล้ว ผู้ชมบอกว่าพี่จะสู้ได้ไงล่ะพี่เป็นลูเซอร์ชีวิตจริง ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดครับ นี่ผมไม่ได้เป็นคนกาก หัวนี้ค่อนข้างจะมีความเร็วสูงมากนะคุณผู้ชมหัวของ เถื่อนมาก กระเด็นสองทีเหมือนบอสดาบโดยแค่ chapter หนึ่งนะ แต่ว่ามันจะกระเด็นง่ายกว่าแค่นั้นเองนะ หัวเดียวละ ได้แล้วสองหัว คนละสีด้วย ดูเหมือนสถานการณ์กระรอกค่อนข้างจะวุ่นวาย สถานการณ์กระรอกกับคน ที่เหลือหัวมาอยู่ตัวเดียว กระรอกกับคนนี่มาบ่อยเลย ชมเอาแล้วผมว่าผมจะสร้างเรื่องแล้ว เดี๋ยวไปไอตัวอะไรก่อนดีกว่า ผมจะสร้างเรื่องอ่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผม โอ้ย โชว์เฟลแล้วผม คือความจริงแล้วไม่ควรเปิดเลเซอร์ก่อนเป็นอันดับแรกนะ โชว์เฟลนะคุณผู้ชม ถือว่า เราจะเล่นไหว ที่เฟลนะถามว่าเฟลยังไงดูเลยคุณผู้ชม นี่แหละ เฟลอย่างนี้แหละ เอาละไอ้นี่คือโชว์เฟลโชว์เฟล คือความจริงอะได้แล้วผมเคยชนะมาก่อนแล้ว ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อใจผมดู เคยชนะมาก่อนแล้ว อ้าวผมลืมบอกอย่างนึง ด่านนี้สำหรับเด็กฝึกหัดก็ถ้าเพิ่งมาเล่นครั้งแรกก็อาจที่จะได้แบบ พวกอะไรแบบ ได้กระป๋องไป30กระป๋องแล้วก็ อะไรแล้วผมจะไม่ได้เงินจะไม่ได้แล้วได้มากี่บาทนะ คุณผู้ชมโชว์เฟลแล้วเมื่อกี้ ลืมเลยไม่น่าปล่อยเลเซอร์เลย เป็นงี้ทุกทีคุณผู้ชม พอละ พอในการอัปเกรดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วที่เหลือ นะคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรละไม่ต้องทำจริง ต่าง ไม่ต้องทำไม่ได้นะคุณผู้ชม ไม่ต้องทำอะไรไปแล้ว No No จิงโจ้จิงโจ้ no stop ปล่อยพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน บาย และเป็นอีกครั้งที่ผมโชว์เฟล ไม่เฟลแล้วนะคุณผู้ชม ก็ไม่ถือว่าจะเฟลสักทีเดียว ทางที่ดีอย่าปล่อยพวกนี้ไปก่อนดีกว่าค่ะผมว่า มีดำมาปุ๊บชีวิตเปลี่ยนปั๊บ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ แต่เนื่องจากเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าไม่สามารถหยุดได้ อ่ะ มีดำขี้ดิ ใครเธอเปลี่ยนไปจังวะ ดูแบบเรา เพ ทางนะคุณผู้ชมเพทาง เฮ้ยผีเสื้อหน้าตูด บอกมาเดิมคุณพ่อจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะคุณผู้ชม แต่ก็แน่นอนไม่มีอะไรสามารถหยุดเราได้ เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราไม่ใช่วุเซอร์ในชีวิตจริงคุณผู้ชม No No นะคุณผู้ชมอาจมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะน้องผมค่อนข้างที่จะบางทีก็รู้สึกนิสัยเสียบางทีนะ แต่ไม่เป็นไรก็ไม่สามารถหยุดเราได้คุณผู้ชมเราก็ต้องปล่อยแมว ปล่อยแมวเรื่อยๆปล่อยแมวเรื่อยๆ ปล่อยแมววิธีการปล่อยแมว I love การปล่อยแมว ปล่อยแมวปล่อยแมวคุณผู้ชมปล่อยแมว แมวแมวของพระเจ้า แมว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  ปล่อยแมวอ้าวอีกแล้ว แซดแล้วคุณผู้ชมแบบนี้ โชว์ fail คุณผู้ชมดูฮะ ผมนี่มัน fail บ่อยจริง ต้องรอให้เราแพ้กันนะ ไม่แพ้เดี๋ยว เขาจะว่าเรา อีเลเซอร์มาเร็วๆนะขอร้อง ผมจะโชว์ fail ให้คุณผู้ชมดูอีกแล้วนี่ ใช่หัวจัดการ จัดการทีมของเรา ไอ้หัวจัดการทีมของเรา หัวยักษ์จัดการทีมเราเร็วๆเลเซอร์นี่ก็นะ กัด กระติกน้อง เคเหลือสองตัวละ คือไม่ได้ช่วยตูเลย ปล่อยตัวโหดๆปล่อยสามตัวเรียบร้อยแล้ว My God My God เยี่ยม My God ตายตายเยี่ยม โชว์ fail ห้ามโชว์ fail แล้วครั้งนี้ไม่มีการโชว์ fail แล้วโอเคเลเซอร์มาแล้วปล่อยไปเถอะ เลเซอร์มาแล้วเรื่องจะสารภาพ เรื่องไปกันไปกัน เอาละอย่ายิงเลเซอร์นี่คือเรื่องสำคัญไม่อย่าโดนปุ่มเลเซอร์ ห้ามโดน เอาละดูเหมือนหัวจะขาดแล้ว เอาครั้งหนึ่งอย่าโดนเลเซอร์ โดนเลเซอร์เท่ากับโชว์ fail เอา you cannot be bit เฮ้ยปล่อยได้ ใครบอกล็อกรูบิกก็นี่ หลังจากนี้มันก็น่าจะขึ้นเขียน ล็อกรีบิทเหมือนเดิม โอเคเสียงเราซีบิดอีกแล้ว ไม่รู้อ่านว่าอะไร ตัวเองเดียว ปล่อยไม่ได้จริงด้วย ติด พอทีแบบนี้ปล่อยได้ ตัวมันมีดำจะตายกับเลเซอร์เราอย่างเดียวเลเซอร์อย่างอื่นไม่น่าจะช่วยอะไรได้ ก็ไม่น่าจะได้ช่วยอะไรนะ อาจมีเสียงรำคาญจากน้องเล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชม จะไม่สามารถหยุดการโจมตีของเราได้ ชนะเห็นไหมคุณผู้ชม ผมไม่ใช่ user ชีวิตจริงเห็นไหม ตะโกนตั้ง300กว่าล้าน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยคุณผู้ชม แค่นี้แหละคุณผู้ชม bye bye คุณผู้ชม bye